ออกมาทำไมเขาถึงอ่ะแป๊บหนึ่งตอนนี้หนีฝ่าแดนน้ำแข็งเข้าสู่โบนัสไปแล้ว
ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที Yard ปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที lsg Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาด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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดเลย คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ กราบเลยครับผม สำหรับวันนี้ก่อนเล่นเกมต้องบอกก่อนว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นหมายความว่า หนึ่ง บาทฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับผม อยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ ทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนซะ แล้วมาเล่นเกมด้วยกันนะครับ พิเศษสำหรับคนที่ติดตามช่อง สิบสาม อี ที คุณจะได้รับ หนึ่ง กลุ่มกิจกรรม สอง กลุ่มสูตรสล็อต ฟังไม่ผิด คุณได้รับกิจกรรมพิเศษและสูตรสล็อต ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกเข้าไป รับทั้งสองอย่างเอาไปเลย มา มาเล่นเกมกัน
คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
หนีฝ่าแดนน้ำแข็งกับลักกี้เนโกะ เชื่อว่าลุงเป็นช่องแรกแรก แรกๆเลยที่ทำเกม battle ช่องอื่นไม่น่าจะทำจริง รู้สึกอย่างนั้นจริง เอ้ย เนี่ยมัน battle มันๆเว้ย ไปก่อนไปก่อน บาจูบาจูบาจูบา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 เจอ อือหือลักกี้เนโกะ ผม ผมเคยเล่นนะ มันออกไม่บ่อยเว้ย อย่างผมมาติดหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง นี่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 หกร้อยสี่สิบนะครับ แล้วไง อ้าว อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นี่ว่า บ้าจริง ลักกี้เนโกะ เห็นคนอื่นเขาเล่นกันได้เอาได้เอา ผมไม่มีดวงกับแมว คนไม่มีดวงกับแมว ก็คือไม่มี ไม่มีดวงกับแมวจริง เรามีดวงกับนกเพนกวิน <laughs> ได้ข่าวว่าติดคุกไปแล้ว <laughs> คนละเพนกวินกัน แหม หยอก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  เรื่องพวกนี้ก็อยู่ที่อุดมการณ์นะครับ อันนี้พูดตรงๆ ความคิดใครความคิดมัน คนเรามีคนรัก มีคนเกลียด แบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรกัน ทำให้เกิดปัญหามากมาย ก็เข้าใจ ไม่ใช่ว่าเกลียด ไม่ได้ว่าชื่นชมนะครับ ผมเป็นคนค่อนข้างจะกลางๆ ลุงอายุเยอะแล้ว เรียกว่าหลายแผ่นดินเลยทีเดียว เออก็ก็เข้าใจก็เข้าใจคำคำในทุกคำในทุกกลุ่มที่ออกมานะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันลุงเข้าใจทั้งหมดนะ ทำไมเขาถึงออกมาทำไมเขาถึงอ่ะแป๊บหนึ่งตอนนี้หนีฝ่าแดนน้ำแข็งเข้าสู่โบนัสไปแล้ว มันต้องอย่างนี้โอ้โหลัคกี้เนโกะไม่ได้โบนัสนะครับแต่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน โอ้โห วายเขาโอ้ อ้าวเดี๋ยว <laughs> หนีฝ่าแดนน้ำแข็งฉันโอ้ my god ได้มาหนึ่งสามแปดสี่ครับผม เบาๆคิว ไม่คิวอะครับ เค ไม่เคอะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย ขอขอหน่อย ขอโอกาสหน่อยบ้า เข้าโบนัสอีกสักทีนะ โอ้ มีพระแดนน้ำแข็งช้ากว่าหน่อยครับเพราะว่าเข้าโบนัสไปก่อนเมื่อกี้นี้ ก็เลยช้าไป ไม่เป็นไร ช้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรก็เข้าโบนัสได้แต่ช้าเพราะหลุด <laughs> เน็ตหลุดอะไรเงี้ยไม่เอาขี้เกียจเกียจตัดต่อโคตรรำคาญเลย คือผมก็อยาก เขาเรียกอะไรอะ ลงคลิปไปเลย อัดเสร็จลงอัดเสร็จลงเหมือนกันถูกปะคนเรามันขี้เกียจอะลุงยังขี้เกียจเลยต้องมา เพ่งไอ้วิเท่าไหร่ถึงจะตัดตัด เหนื่อยเหนื่อยจริงยิ่งแก่ยิ่งเหนื่อยคนเรา โอ้โห มา พูดบ่นนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็ทำนะชื่นชอบเวลาคนมาคุยเวลาคนมาเล่นรู้สึกดีนะ มันรู้สึกเหมือนมีเพื่อนไหม เออไม่ต้องมองอย่างอื่นเลย เอาต่อให้ไม่เล่นนะเข้ามาในกลุ่มกิจกรรมมาคุยกันกับลุงแค่นี้ลุงก็มีความสุขแล้ว ขอแค่นี้จริงๆความสุขของคน มันมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินเสมอไป บางทีความสุขคนเรา มันอยู่ที่การพูดคุยกับคนที่พูดถึงเรื่องเดียวกันแค่นั้นก็พอแล้ว จริงๆ อ่ะลัคกี้เนโกะเอ้ย ขอโบนัสหน่อยเด้อ เออเพิ่งห้านาทีเองเหรอ ห้านาทีเอง มึงจะหมดอยู่แล้วนะลัคกี้เนโกะนะ ไม่ได้นะ ลัคกี้เนโกะเอ้ยเอ้าจะเข้าไหมหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเรียบร้อยเข้าโบนัสไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง สวยมากมาดูกัน อย่าบอกนะ <laughs> อ๋อโหตกใจนึกว่าจะไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่ง มีนะครับทุกคนได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคุณเข้าโบนัสยี่สิบห้า อ่ะได้ แปดร้อยเก้าสิบสองครับ รอบนี้ ได้กันเบาๆเบาๆไปเบาไป ไม่มึงเบาไป <laughs> โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ ยังไงก็อย่างนั้นครับ มันไม่ใช่วันของเราในทุกวันนะ อย่าลืมนะครับเวลาเล่นถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเกมมันแปลกๆหยุดได้หยุดนะครับ อย่าเล่นแบบลุง บางทีลุงก็โมโหบ้าง บางทีลุงก็มีอารมณ์บ้าง แล้วแต่รอบแล้วแต่ครั้งครับ คูณสองเป็นสิบครับห้าเป็นสิบครับผมโอ้ ผมอยากให้คุณทุกคนเลยนะที่ดูช่อง สิบสาม อี ที ไปเปิดดูเวทีทอง ตอนปากกิ๊กกับ หม่ำจกมกก็เป็นพิธีกรสนุกมาก ไม่ได้บอกว่าปัจจุบันแจ๊สกับคุณ ไม่สนุกนะสนุกแต่ผมว่าความคลาสสิก มันมีอะไรที่มันน่าสนใจเท่านั้นเอง ไปกดเองก่อนจนกว่าใครสักคน จะ หมดอายุไข <laughs> แต่เห็นไหมครับหนีฝ่าด่านน้ำแข็งเข้าโบนัสไปสองรอบนะ ถ้าแน่นๆหน่อย ผมว่ามีมีโบนัสแตก <coughs> เดี๋ยวลุงจะทำคลิปพิเศษนะครับสัก สักรอบนึง พอดีเจอเกมมาเกมอยากลองเล่นต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมง ย้ำ สามสี่ ชั่วโมงต้องมี ก็เลยลำบากหน่อยเวลา กับการที่จะทำ อ่ะตอนนี้ลัคกี้เนโกะ หมดสิ้นไปแล้วจบแล้ว โอเค ก็ ต้องยอมรับครับไม่ใช่ทุกวันที่เป็นวันของลุง มันมีบ้างวันแบบนี้วันแบบนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องมีบ้างโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ